ว้าว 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 เฮ้ย ทุกคนดูนี่สิ ว้าว เจออะไรกันเนี่ย ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จ Elephant cow elephant ช้างสีแดงนะครับ แม่วัว แล้วก็ช้าง นี่ มาดูนี่เลยทุกคน เราจะปล่อยให้มันวิ่งลงเนินเขาไปเลยนะครับ นี่ให้มันตีลังกาลงเขาไปเลย ไปเลย Let's go ว้า โอ้ มันเป็นเหวนะทุกคน ตีลังกา ต้อม วู้ฮู้ นี่เอา cow เจ้าวัวนะ วัวลงไปนะ วัว วัวไปแล้ว เอาตีลังกาหน่อยเร็ว โว้ย มันไม่กล้าแล้ว มันตีลังกาก่อนแล้ว โย้ย มันหันหัวกลับ มันจะไปได้หรือเปล่าทุกคน จ้า ตกลงแล้ว นี่ elephant สีแดงดูสิ มันจะกล้าไปหรือเปล่า ดูนี่ โอ้ มันตีลังกาก่อน มันไม่กล้าไปทุกคน ให้มันไปเลย เย้ โอ้ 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 มันจะไป มันจะลงหรือเปล่าทุกคน ดูดิ โอ้ เรียบร้อย เจ้า cow แม่วัวตีลังกาเลย ดูสิทุกคน โอ้ โอ้ my god <laughs> elephant ช้าง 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 ช้างตัวใหญ่ทุกคน มาเลย มา ตีลังกามา จะกล้ามาหรือเปล่า ว้าว กระโดดเลย Let's go Oh my god <laughs> วู้ฮู้ เอาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูสิ มาเลย Let's go ย่อ <laughs> ฮู้ สุดยอดเลย เอา cow โอ้ cow มันไม่กล้าทุกคน แม่วัวก็ไม่กล้ากระโดด ดูสิ ย่อ ตีลังกาปิ้นเลย <laughs> โอเคทุกคน โอเค โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ